สวัสดีครับทุกคน นี้สั่งเครื่อง เลื่อยยนต์มาครับของ บิสบูกระทิงดำนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับตัว 6,000 โอ้โหเปิดดูแล้วครับข้างในครับนี่นะครับ มาที่ใส่น้ำมันนะครับ พร้อมที่ผสม2ที แล้วก็มีอะไร หลายตัวเลยทีเดียวครับ อันนี้โซ่นะครับโซ่ห่อแพ็คมาอย่างดี นี่นะครับ ดู เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเราครับ พระเอกของเราจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง นะครับมาดูพระเอกของเราโอ้มาใหม่ๆร้อนๆนะครับ สด มาใหม่ๆเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ พระเอกของเราบริสบูนะครับ กระทิงดำ สวยงามทีเดียวครับ กระทิงดำ นี่นะครับเลื่อยยนต์กระทิงดำนะครับ <coughs> ก็บอก ทนร้อนนะครับทนร้อน ร้อนไม่ดับนะครับรุ่นนี้ ก็ อยากจะลองดูนะครับต้องขออภัยนะครับ โอ้ สวยครับสวยเดี๋ยวเปิดดูกล้องหน่อยครับผม เปิดดูกล้องนิดนึงครับ เครื่องยนต์ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับอันนี้อะไร อันนี้อะไรเอ่ยนะครับ นี่อะไรไม่รู้ ขอเปิดดูกล้องนิดนึงครับ
พี่ขนมอันนั้นเขาดิ
น้องแมง น้องแมง
ขนมน้ำเห็บเขาว่างไว้ตั้งหันตู้เย็น
ผู้ใดไปเลยไปนี่ตัวนั้นนั่งเล็บ
ไม่ ก็หันตู้เย็นมาแต่หันโทรศัพท์บอกผิด
อ้าวลืมใส่กองหา นี่มาใหม่ครับยังไม่เคยใช้นะผม ครั้งแรกของผมเลย เลยซื้อกระทิงดำมาเลย กระทิงดำกระทิงดำ เอานะครับเดี๋ยวตอนประกอบเสร็จแล้วก็ตัดแล้วก็ไปลองตัดไม้ให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะ เอานะครับทุกคนเดี๋ยวเรามา ทำการลองกันนะครับ สำหรับเครื่องเจ้ากระทิงดำนะครับ อันนี้ผมซื้อมาครั้งแรกเลยนะครับยังไม่เคยได้ตัดไม้เลยนะครับ ไม่มีเศษไม้เลยนะครับนี่ครับใหม่จริงๆนะครับนี่ ดูบาโซ่ดูครับ ใหม่กิ๊บเลยครับยังไม่เคยโดนไม้ครับ <coughs> อันนี้ สระน้ำบ้านนาผมเองนะครับ จะมาตัดตอตรงนี้ทิ้งนะครับ ตอไม้ที่มันไปบังโซลาร์เซลล์นะครับเราจะตัดทิ้งเลย อันนี้เราจะตัดทิ้งเลยนะครับตัดตอตรงนี้ทิ้งแล้วก็ เศษไม้ที่ มันกิ่งใหญ่ๆเราจะตัดดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปตัดกิ่งไม้เล็กๆก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราไปตัดกิ่งไม้ตัวเล็กๆก่อนนะครับลองดูกันนะครับยังไม่ชินกับเครื่องนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อมานะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนครับ อย่าบังกล้องนะมือจับมือจับมือ จับมือจับมือ เอาละครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเลยนะครับ นี่สตาร์ทที่บ้านมาแล้ว เริ่มนะครับ ทับต้นครับทับต้น เดี๋ยวไปเอาน้ำก็นะ โอเคครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เหนื่อยมากครับผม <laughs> น่ากลัวเลยครับ เสียงดังกระหึ่มนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องกระทิงดำ สวัสดีครับ